สวัสดีครับนี่ครับสิพาเบิ่งกบครับกบกบอบอบกบอบนั่นล่ะนะ นี่ครับอันนี้เป็นหวก เป็นบ่อหวก คือเลี้ยงตั้งแต่เป็นหวกนะ เป็นบ่อใหญ่ครับ กว้าง2เมตร50ยาว7เมตรครับ ยกขึ้นจากพื้นเลยครับนี่เห็นมั้ย นี่ยกจากพื้นเลยบ่ได้ขุด ให้เบิ่งให้เบิ่งเบิ่งกบขาวกบดอน กบดอนโอ้กบใหญ่ห้อง นี่หน่อยๆมันยังขาวอยู่ครับใหญ่ขึ้นมันก็เหลือง โอ้น่ารักนะสิ ครับกบ อันนี้คือกบถอดหางครับนี่ พวกนี้คือกบถอดหางครับ มันสิถอดหางออก คือให้เบิ่งเมื่อกี้ครับ นี่มันดำๆนี่ ใช่ละ เอาโดดหายไปเลยล่ะ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับเบิ่งหวกเบิ่งหวก มันยังมีตัวถอดหางบ่เบิดอยู่จะตักให้เบิ่ง โอ้โหหลายแฮง หวก เป็นดำๆเลย หวกกบนะครับนี่ มันจะออกดำๆน้ำตาลครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์กบนาครับ ปล่อยขึ้นปล่อยขึ้น ปล่อยโดนน้ำตาย โอ้ยปล่อยบ่เบิด ครับ ช่วงนี้ก็ส่งประมาณ4 โมง 3-4 โมง แต่พวกใดเป็นหวกมันสิอยู่ในน้ำครับ มันสิบ่ขึ้นบกมันขึ้นบ่ได้นะ พวกไหนพวกใดเป็นถอดหางแล้วเป็นกบแล้วมันสิขึ้นเทิง มันขึ้นอยู่ขอบๆครับฝั่งหุ่นมันสูงครับ เห็นบ่ขาวๆดำๆลูกกบเนี่ยนะ นี่ครับเห็นบ่มันขึ้นง่อยอยู่เทิงนี่ ขึ้นในผักตกชะแวชะวา เต็มอยู่ พวกนี้กำลังประมาณนิ้วโป้นิ้วซี่ครับ บางโตกินหลายเนี่ยเกิดก้อนหมูกะ2 นิ้ว นั่นเห็นบ่นะอ้วนตุปุอยู่นะใหญ่กว่าหมู่นะ พอกินหลายจังซี่แหละครับ ทางพี่จะเป็นกบครับหวกมันขึ้นไปอยู่เทิงเบิด จักเป็นหยังของมันบ่ฮู้คือกัน นี่ครับ ลูกกบครับ มื้อนี้เป็นวันเปิดน้ำครับ เห็นขาวๆจั่งซี้นี่มันเป็นซากแหนแดงครับ โอ้ เป็นซากแหน เอามาเลี้ยงมันบ่เกิด ฝนตกมันก็ดีดขึ้นข้างเบิด ก็ตายเบิด พู้นเห็นบ่ พะแยงนี่ 90 เซนครับ พะแยง 90 เซน บ่อนี่ยกพื้นประมาณ 50 เซนครับ ยกขึ้นจากพื้นนี่ นี่ 50 เซน เอาไม้กั้นไว้ เดี๋ยวไก่จิก มันสิรั่วนะ นี่ครับ ช่วงเป็นฮวกสิบ่เอาลงเลยครับ ผักตบ มันเริ่มมีขาแล้วจั่งสิเอาลงครับ ให้มันงอย ให้อาหารกบน้อยหรือฮวกนี่ ให้เช้า 7 โมง 5 โมง บ่าย 3 2 ทุ่มครับ ให้สี่เวลา กินหลายคนอีก นี่ บ่อน้อยๆ นี่ บ่อผสมครับ บ่อผสมทดลอง ยังบ่ได้เฮ็ดบ่อใหม่ บ่มีเวลาก็เลยเฮ็ดทดลองก่อน สูบแล้ว เน่า เฮ็ดใหม่ มื้ออื่นสิเปลี่ยนน้ำ นี่แหละครับ บ่อกบ เห็นแนมเบิ่งเห็นน้อยๆ จั่งซี้ บ่แม่นนะครับ บ่น้อยนะครับ เป็นหมื่นเลยครับนี่ ฮวกนี่ 5 โลครับ เอามาลง นี่ ฮวกอยู่ข้างๆ เห็นบ่ สิตักให้เบิ่ง ตักเทื่อเดียวนี่ได้เป็นโลเลยครับนี่ มันเหลือหลายแฮง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกบ่อครับ